หารบริษัทไทยฮอนด้าแมนูแฟคทอรี่จำกัดครับ ผู้บริหารหญิงเก่งของเราครับ
กรรมการแข่งขันในประเทศได้ตามแผน ทั้งการฝึกซ้อมรูปแบบต่างๆ และการใช้วิทยาศาสตร์การกีฬามาพัฒนานักแข่งอย่างต่อเนื่องทำให้นักแข่ง Honda Racing Thailand สามารถสร้างผลงานได้ทุกโครงการ โดยนักแข่งหนึ่งเดียวของไทย ก้อง สมเกียรติจันทรา โชว์ลีลาการขับขี่อย่างเหนือชั้น สร้างผลงานอย่างก้าวกระโดดคว้าอันดับท็อป
For everyone. So the year, last year, 2021, was the second quiet year for motorsports industry in
จะต้องมีการพัฒนาช่างรองรับอย่างเป็นระบบนะคะ ก็ตั้งแต่ช่างของรุ่น TTC Thailand Talent เติบโตไปเป็น OR DRI เป็นของขวัญให้กับคนไทยด้วยนะคะ ถัดมาเป็นน้องก้องนะคะน้องก้อง-ธัชกร บัวศรีก็จะเป็นปีที่3นะใน 2 รายการเลยก็คือ Race to the Champion เนี่ยก่อนหน้านี้เมื่อวันศุกร์ Honda Motor ประกาศ line up นักแข่งออกมาเหมือนกันทั่วโลกเลย เราก็จะทำฝุ่น ปีนี้เรามีแผนที่จะลง 6 สนาม 12 race ที่สนามช้างเป็นหลัก โดยจะเป็น support race ของ 2 รายการ
หนูรัตน์ ประธานกรรมการบริหารบริษัท ไทยฮอนด้าแมนูแฟคทอรี่จำกัด
ในปี 2022 นี้ มีความน่าสนใจอย่างมากครับ สวัสดีน้องๆทุกคนครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีน้องทั้ง 5 คนนะครับ โอ้โห
ดีใจมากๆครับ แล้วก็ปีนี้ก็เป็นปี 2022 ก็จะพยายาม ทำผลงานออกมาให้เต็มที่ แล้วก็จะพยายามคว้าโพเดียม
ก็ในปีนี้ก็ฟิตปั๋งครับ ก็มีแคมป์ตอนนี้ก็มีแคมป์ครับจะเข้าแคมป์ทาง
แข่งขันในรายการ FIM Series Moto3 Junior World Championship ช่วยเล่าปีที่ผ่าน
ทุกสนามครับ
ครับ
ก็ได้เลือก ผม3 คนไป
รู้สึกอย่างไรบ้าง
เป็นอีกประสบการณ์หนึ่งที่มุกต้องไปเรียนรู้แล้วก็ต้องไป ฝึกค่อนข้างหนักอยู่ที่นั่นนะคะ
โอ้โห ขอบคุณแล้วก็ขอเสียงเชียร์ให้กับน้องแชมป์ด้วยครับ
ในปีนี้นะครับ แข่งในรุ่น Super Sport 200
ทีมก็ให้ผมซ้อมตลอดครับ แล้วก็พัฒนารถ แล้วก็มีเก็บตัวครับ พัฒนาทั้งรถทั้งคน อะไรหลายๆอย่างครับ และเป้าหมายของผมก็คือว่า ถ้าปีนี้ได้แข่งผมก็
และจะสามารถเอาแชมป์ มาให้กับบริษัท ไทยฮอนด้าแมนูแฟคเจอริ่งได้นะครับ แล้วก็ปีนี้ได้ไปแข่งใน FMJ นะ
ดูแลแล้วก็ได้รับหน้าที่มากขึ้นด้วยนะครับในการที่จะมาพัฒนา
ขับรถได้ไปกันด้วยดีแล้วก็เข้าใจแล้วก็ขี่ให้
แดงนะครับเครื่องดื่ม ของเรานะครับ ก็คุณกนกพรใจชื่นนะครับ ท่านก็ได้ให้มาร่วมงานในวันนี้ด้วยนะครับ
ก็สำหรับแผนงานของ Honda Motorsport ในปี 2022 นี้นะคะ เราก็จะเป็นการยกระดับศักยภาพของทีมทั้งทีมอย่างเป็นระบบนะคะ เพื่อมุ่งสู่เป้าหมายทั้ง Race to the Dream แล้วก็ Race to the Champion นะคะ โดยยืนอยู่บน 3 องค์ประกอบสำคัญก็คือ Man Machine แล้วก็ Mechanic นะคะ To the Dream ที่เป็นในสายของการแข่งขันเพื่อมุ่งสู่ MotoGP ในปี 2025 นะคะ ซึ่งจะเป็น Race Machine ในการพัฒนาทั้งหมดเนี่ย เรามี พี่ก้องสมเกียรติจันทรานะคะ ในรุ่นของ Moto2 เป็นปีที่ 4 นะคะ ปีที่แล้วพี่ก้องสร้างผลงาน top สุดก็คือได้อันดับ 5 ที่สนามออสเตรียนะคะ ปีนี้พี่ก้องก็ตั้งเป้าว่าอยากจะได้แบบนี้อีกนะขอแบบนี้ทุกสนามแล้วก็ให้ติด top 10 คะแนนสะสมนะคะ นี่คือเป้าหมายของทาง Moto2 ส่วนรองลงมาก็จะเป็นรายการของ CEV Moto3 กับ MotoGP Red Bull Rookie นะคะ ตรงนี้ก้องทัชกรก็จะรับหน้าที่ตรงรายการนี้อยู่ ก้องก็เหมือนกันค่ะ ปีที่แล้วไปขึ้นโพเดียมมา 4 ครั้งด้วยกันของ MotoGP Rookie Cup นะคะ แล้วก็ปีนี้ก็เลยมุ่งหวังว่าอยากจะยืนเป็นแชมป์ละ แค่โพเดียมไม่พอนะคะ อยากจะคว้าแชมป์ให้ได้ รวมทั้งติด top 5 แล้วก็มีคะแนนสะสมอยู่ใน top 10 ของรายการของ CEV Moto3 ด้วย ก็เป็นอีกหนึ่งความท้าทายของ 2 นักแข่งที่อยู่ในระดับโลกนะคะ ส่วนรุ่นเล็กรุ่นน้องเนี่ย Idemitsu Asia Talent Cup เราก็ได้รับการคัดเลือกจากทางดอน่านะคะ นักแข่งเรา 3 คนจากรายการ Thailand Talent Cup ได้ลงแข่งในปีนี้ ทั้งหยกธนกร แล้วก็เข้ากล้องจากกรีพัฒน์แล้วก็น้องมิกธนัทละอองปลิวนะคะ 3 คนจะลงแข่งขันในรายการของ Asia Talent Cup ก็อยากยืนโพเดียมเหมือนกันนะคะ ทั้ง 3 คนก็มุ่งหมายมุ่งเป้าอย่างชัดเจนค่ะ
จะบอกเป้าหมายนะครับ เรายังมีพิเศษไปจากนั้นก็คือ แมนที่บอกที่ทั่วถึงจำนวนคนนี่นะครับ เราจะใช้คนที่เป็นคนไทยล้วนๆเลยนะครับ ไม่มีการจะใช้ไอ้ ทางคนต่างชาติเข้า มาในการที่จะมาพัฒนารถ เราจะใช้คนไทยล้วนๆนี่นะครับ โดยใช้โน้ตฮาวที่เราได้เรียนรู้มาจากทุกๆสนามที่ผ่านมานี่นะครับ จากทั้งกล้องที่บอกทั้งกล้องที่บอกนะครับ มาทำการพัฒนาทีม Honda Racing Thailand ให้ไปพร้อมๆกันหมดก็คือทุกอย่างเป็นไทยแท้ 100% เลยครับ อันนี้ก็เป็นจะต่างกว่าทีมแข่งขันคนอื่นนะครับ ที่ผมขอเสริมขึ้นมานะครับผม
ก็สำหรับในปีนี้ก็ได้เตรียมความพร้อมอย่างเต็มที่ครับ เพราะว่าก็ได้มีไปเก็บตัวตั้งแต่เดือนกุมภาจนถึงเดือนมกราเลย ก็พยายามฟิตร่างกายตัวเองอยู่ตลอด เตรียมความพร้อมตัวเองอยู่ตลอดครับ ให้ร่างกายของตัวเอง 100% มากที่สุด แล้วก็อย่างปีที่แล้วก็เรามีจุดบกพร่องในหลาย ๆ อย่างในช่วงการขี่ ไม่ว่าจะเป็นจุดเล็ก ๆ น้อยๆเราก็พยายามแก้ในจุดพวกนั้นให้หมด เราก็คือตอนนี้ก็เตรียมร่างกายตัวเองอย่างเต็มที่ แล้วก็มีได้ไปซ้อมรถก็พยายามเอาจุดที่เรามีปัญหาอยู่ไปแก้ แล้วก็ปีนี้ก็ถือว่า พร้อมแล้วก็จะพยายามทำผลงานออกมาอย่างเต็มที่ที่สุดครับ ในปี 2022 นี้ผมก็จะพยายามเก็บรายละเอียด ในจุดที่ยังพลาดอยู่ แล้วก็จะพยายามที่จะ คว้าในตำแหน่ง top 10 ให้ได้ แล้วก็ จะพยายามในทั้งหมด 21 สนาม ต้องมีสักสนามในสนามหนึ่งที่ผมจะพยายามทำแล้วก็ เอาโพเดียมมาฝากพี่น้องแฟนๆชาวไทยให้ได้ครับ ก็ฝากพี่น้องแฟนๆชาวไทยทุกคนนะครับ แล้วก็ทางมอเตอร์สปอร์ตด้วย ผมก็จะพยายามทำผลงานออกมาให้ดีที่สุดครับ ฝากเป็นกำลังใจเชียร์ผมด้วยนะครับ ผมก้องสมเกียรติจันทาหมายเลข 35 แข่งในรายการ MotoGP รุ่น Moto2 ครับ ฝากเป็นกำลังใจเชียร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ